จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอ
เรื่องแดดเบลล่าเอาจริง เค เอ ยู วี Whitening Soft Cream ช่วยปกป้องแบบ double ช่วยคุมมัน ซึมไว สยบแดดเอาจริง บางเบา เอาอยู่ กันแดดต้อง เค เอ
ตั้งแต่ไปกับพี่ไอช่วยแอน save ค่าเดินทางได้เยอะเลย
เพราะ Hilux Revo มีหัวฉีดอัจฉริยะ ไอ อาร์ ช่วยให้เครื่องแรงและประหยัดน้ำมัน
Hilux Revo กระบะประหยัดน้ำมันไปไหนไปกัน
ซื้อวันนี้รับข้อเสนอพิเศษ และลุ้นโปรคานิวาวถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
สกอตดีปีใหม่ ส่งความสุขล้ำค่า มอบสกอตรังนกแท้ Royal Gold ลดสูงสุด ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ถึง ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โมเมนต์แห่งความยุ่งเหยิงแบบนี้ แต่คุณก็สุขสุดขีดได้ ด้วยแพ็กเกจเน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online Super Netflix เริ่มเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุ้มครบถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมัครเลย
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดี แต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่ จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึง เจ็ด ชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
ใครที่เปิดมาตอนนี้ต้องหยุดคุณโชคดีมากๆ เพราะ สอง นาทีนี้คุณจะได้สิทธิ์สุดพิเศษ ห้ามเปลี่ยนช่อง แต่ละปีผ่านไปไวมาก ปีนี้ ห้าสิบเจ็ด เข้าไปแล้ว ไม่แก่ก็โกหกแล้วค่ะคุณ ไปเจอเพื่อนคนหนึ่งมาวันหนึ่ง หน้านางเต่งๆ ใสๆ แล้วบอกว่าใช้อะไรบอกมา เขาบอกว่าใช้ครีมกระปุกแดงๆ อ๋อไตรลาจีน่าที่นีโน่เป็นพรีเซนเตอร์ ช่วงแรกที่ใช้เนี่ย ไอ้หน้านุ่มชุ่มชื้นเนี่ย มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ไม่เคยเชื่อการขายของในทีวี ของมันดีจริงหรือเปล่า เขาจ้างมาพูดก็พูดพูดไป แต่พอได้ลองไตรลาจีน่าจริงๆแล้ว โอ้โห ความคิดมันเปลี่ยนมันดีจริงๆค่ะคุณ ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยในแนวตั้งนะคะคุณ หว่างคิ้วจีบปากล่องแก้ม หรือแนวนอนเส้นหน้าผากตีนกาใต้ตา มันจะแลดูเบาบางและจางลง ถ้าใครดูอยู่ คุณคือผู้โชคดี เพราะนี่คือ ห้า นาทีทองที่จะได้โปรแบบนี้ที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วค่ะ มีแค่ ห้า นาทีนี้เท่านั้นใครไวใครได้ โทรมาตอนนี้ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอท ไตรลาจีน่าแบรนด์ ห้า นาทีไม่จำกัดสายค่ะ คุณจะได้ สอง กระปุกใหญ่ สอง พกพา หมดนี่ เก้าพันสี่ร้อย จ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นใช้ได้นาน สาม เดือน วันละแค่ สามสิบห้า บาทเองของไม่ดีจริงนะ ฉันไม่มาพูดให้เสียชื่อหรอก พูดมาตั้ง สี่ห้า ปีแล้ว ไปร้องเพลงได้ตังค์เยอะกว่า ลองก่อนและจะรู้ว่ามันดีจริงๆค่ะคุณโทรมาตอนนี้ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอท ไตรลาจีน่าแบรนด์ ห้า นาทีไม่จำกัดสายค่ะคุณทั้งหมดนี้ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ ฉันอาจจะไม่ใช่คนสวย แต่ฉันเป็นคนจริง ใช้จริง ดีจริง ถึงกล้าออกมายืนยันว่ามันดีจริงๆ เชื่อฉันคุณต้องลองใช้ เพราะมีแค่ ห้า นาทีนี้เท่านั้นนะคะโทรมาตอนนี้ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอท ไตรลาจีน่าแบรนด์ ห้า นาทีไม่จำกัดสายค่ะ สอง กระปุกใหญ่ค่ะ สอง พกพา หมดนี้ เก้าพันสี่ร้อย ตอนนี้จ่ายแค่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นที่ หนึ่ง ห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ
โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สกอตดีปีใหม่ ส่งความสุขล้ำค่า มอบสกอตรังนกแท้ Royal Gold ลดสูงสุด ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ถึง ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ไม่ว่าจะเป็นคนขับ เหยื่อที่ถูกชน หรือต้องเสียคนรัก ต่างก็เจ็บปวดทุกคน save ชีวิตหยุดขับเร็วกับโตโยต้าถนนสีขาว
น้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้ดีคอเจนบรรเทาอาการหวัดอย่างมีประสิทธิภาพ มีตัวยาพาราเซตามอลและคลอเฟนิรามีนมาเรเออ่านคำเตือนในฉลากใช้ยา
ภูมิแพ้ทางเดินหายใจ ต้องอาเลนิกชนิดเม็ดอาเลนิกชนิดเม็ด มีตัวยาลอราทาดีน
ภูมิแพ้ดูแลด้วยอเลนิกชนิดเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เมื่อก่อนการเสียวฟันเป็นปัญหามาก ดีที่เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟัน ตอนนี้เสียวฟันก็ลดลง แถมรู้สึกปากสะอาดอย่างที่ล่ำลือกัน ที่คุ้มมากคือหลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบ หก เดือนเลยครับ เทพจริง เทพไทย
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ใกล้ปีใหม่แล้วให้แบรนด์แทนกำลังใจ ลดสูงสุด ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ถึง แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เบอร์ดี้แจกแหลกทั่วไทยยิ่งใหญ่กว่าเดิมกว่า สิบห้า ล้านบาทลุ้นเต็มแขนเต็มคันเต็มมือเต็มคอเต็มแขน add ไลน์แล้วกรอกรหัสใต้ห่วงถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โชคเต็มเต็ม
ผ้าหอมนานก็สนุกได้นานใช้ปรับผ้านุ่มตั้งเยอะก็ยังเหม็นอับตากในร่มสูตรธรรมดาอาจไม่พอดาวนี่ละมุนใหม่มีแคปซูลดอกไม้ช่วยต้านกลิ่นอับได้ดีกว่า หอมละมุนยาวนาน ดาวนี่
บชน.จัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า สี่พัน นายดูแลความปลอดภัยจุดสำคัญที่จัดงานเขาดาวทั่วกรุงเทพโดยตั้งจุดตรวจคัดกรองผู้ร่วมงานห้ามนำอาวุธสิ่งผิดกฎหมายเข้างานจัดกำลังพลชุดป้องกันเหตุคอยตรวจสอบรอบสถานที่จัดงานและติดตั้งกล้องสำหรับมอนิเตอร์ตรวจจับเหตุการณ์ถึง สามสิบ ตัวนะคะติดตามรายละเอียดทั้งหมดได้ในข่าวเที่ยงช่องวัน สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปค่ะ